สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักในเครื่องมือช่างครับคลิปก่อนพี่ยามพูดถึงเครื่องมือช่างพื้นฐานประเภทประแจปากตายประแจปากตายก็คือประแจที่มีลักษณะปากยึดแน่นไม่สามารถขยายลดขนาดได้และ ปกติปากก็จะเป็นตัว U เวลาใช้งานก็ใช้ในการขันพวกหัวน็อตต่างๆวันนี้เดี๋ยวเรามาดูประแจปากตายจากฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างดีกว่าเท่าที่พี่ยามมีเนื่องจากพี่ยามไปดูในเว็บไซต์แห่งหนึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นเนาะแล้วก็รวบรวมประแจปากตายจากญี่ปุ่นมา เขารวบรวมได้เกิน100ยี่ห้อแล้วอะ คราวนี้บ้านเราเนี่ยก็มีตลาดญี่ปุ่นมือสองที่มีเครื่องมือช่างรุ่นเก่าๆรุ่นเก่านี่เก่ากว่าปี 2000 ลงไปเลยนะมาขายหลายยี่ห้อเลยเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่พี่ยามมีอยู่ในมือบ้างดีกว่า ตัวแรกเดี๋ยวเรามาดูเลยอันนี้เป็นของใหม่เลยนะครับของ KTC รุ่นใหม่ MS2 เบอร์ 17 เป็นทั้งปากตายแล้วก็แหวนข้างอยู่ในตัวเดียวกันอันนี้เป็นสายการผลิตรุ่นใหม่ของ KTC ราคาต่อตัวก็ 300-500 บาทเลยเป็นกันพูดถึงประแจปากตายเนี่ยนะครับ KTC เนี่ยผลิตมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มเลยก็ว่าได้น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบของ KTC ที่ทำออกตลาดเลยซ้ำไปอย่างรุ่นที่พี่ยามมีอยู่ในมือเนี่ยก็ถือเป็นรุ่นเก่านะ ตัวโลโก้เป็นโลโก้เวอร์ชันที่ 2 ที่ 3 นะครับใช้นิกเกิลโครมวาเนเดียมลักษณะรูปทรง เป็นเหลี่ยมคล้ายๆโบราณขึ้นมาละ KTC เนี่ยนอกจากเขาจะทำขายเขาเองเขาทำผลิตภัณฑ์ OEM ให้กับ Toyota Motor ด้วยอย่างรุ่นที่มีอยู่ในมือพี่ยามเนี่ยเป็นรุ่นแรกๆของ Toyota เนี่ยลักษณะของตัวอักษรรูปทรงประแจจะยังคล้ายกันอยู่แต่พอมายุคหลังๆเนี่ย KTC กับ Toyota เนี่ย ของ Toyota ก็จะไม่มีคำว่า KTC อยู่แล้ว อย่างที่เราดูเนี่ยนะครับอันนี้คือ KTC นะ แต่ว่าเป็นคำว่า Toyota Motor แต่เป็นที่รู้กันอยู่ว่า KTC เนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตเครื่องมือให้กับ Toyota มาอย่างยาวนานระยะหนึ่งเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครเจอเครื่องมือช่างยี่ห้อ Toyota เนี่ยให้ลองตรวจสอบดูครับส่วนใหญ่เลยนะเท่าที่พยายามดูข้อมูลในเว็บเนี่ยจะเป็นเครื่องมือช่างที่ผลิตโดย KTC สามารถจะซื้อเก็บไว้ได้เลย ประสิทธิภาพความแข็งแรงทนทานความคลาสสิก คล้ายๆกันมาดูอีกยี่ห้อหนึ่งที่หาซื้อไม่ยากในบ้านเราของ AHS หรือ Asahi นี่เอง Asahi นี่เป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องมือช่างประเภทปากตายประแจแหวนข้างกรอกแกก ชุดลูกบล็อก ตัวปากตายเขาเนี่ยอันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่จะเห็นว่าตารับรองของ JS เนี่ยจะเป็นรูปแบบลักษณะแบบนี้ นะครับถ้าเจอเครื่องมือช่างที่มีลักษณะตา JS และ JQA อย่างนี้นะ Japan Industrial Standard สามารถจะซื้อมาใช้ได้เลยครับรับรองว่าเขาทำออกมานี่แข็งแรงตามมาตรฐานอุตสาหกรรมเขาเลยอันนี้เป็นของอาซาฮีรุ่นใหม่ ของอาซาฮีเนี่ย บนตัว ปากตายกันเนี่ยดู จะมีรหัสโค้ดทั้ง JS Standard นี่เป็นรุ่นเก่านะ JS Standard บอกเป็น Forged Steel เหล็กหล่อ มีโค้ดรุ่นการผลิต อาซาฮีนี่ค่อนข้างจะเน้นเรื่องคุณภาพ ความโดดเด่นของเขาเนี่ยไม่แพ้ยี่ห้ออื่นหรอก แต่ราคาค่อนข้างจะถูกกว่านะ ของใหม่ๆเนี่ย ของเก่าหาซื้อไม่ยากในบ้านเรานะครับ ใครเจอยี่ห้อนี้ได้เลย อีกยี่ห้อหนึ่งที่หาไม่ยากนะ แล้วก็เป็นตัวเลือกที่พี่ยามมักจะ ชอบยี่ห้อ Netsuren Netsuren นี่ เท่าที่เคยเห็นของเขาบ้านเราที่มีขายเนี่ย โดยส่วนใหญ่เป็นปากตายอย่างเดียวเลยที่มีขายนะ เสน่ห์ของยี่ห้อนี้ก็คือเป็นความคลาสสิกแบบเก่าๆเลย อย่างตัวปากเห็นไหมเขาจะยกปากขึ้นมา อันนี้ถ้าเกิดใครเคยมีของวอลเตอร์ที่เป็นของทางเยอรมันนะเทียบเนี่ยรูปตรงปากเขาจะคล้ายๆกัน คือยกขึ้นมา ให้ความรู้สึกถึงความแข็งแรง ตัวประแจเองนะครับ ก็จะเขียนยี่ห้อไว้ Netsuren แล้วก็มีรหัส อันนี้คือมาตรฐานของ JS นะครับ 44132 มีเบอร์ 24 กับเบอร์ 22 พลิกอีกด้านหนึ่งเนี่ย จะบอกอีกมี JSB 4630 ขนาดเบอร์ แล้วก็เป็นเบอร์ขนาด M ด้วย M ก็คือเป็นตัวมาตรฐานอีกตัวหนึ่งนะครับ M14 กับ M16 มันเป็นยุคที่ช่วงนั้นนะครับ ก็มีการ standard ของหุ่น standard ของ M standard ของตัวมิลลิเมตรที่เราใช้กันอยู่ 3 อันเนี่ย มันก็จะมีความคาบเกี่ยวกันของ Netsuren เนี่ย ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาทำมาทั้งสองอย่างเลย รูปแบบดู คลาสสิกสวยงามดี อีกยี่ห้อหนึ่งที่หาไม่ยากบ้านเราของใหม่ก็ยังมีขายอยู่นะครับ ยี่ห้อท็อป ท็อปเนี่ย ทำเครื่องมือหลากหลายในราคาที่ไม่แรง พี่ยามมีเครื่องมือเขาหลายชิ้นเลยที่อยู่ในมือนี้เป็นประแจปากตาย รูปทรงดูธรรมดาธรรมดาดิแต่เป็นยี่ห้อหนึ่งที่ถ้าเกิดใครเจอสภาพดีๆนะหาซื้อไว้ใช้ได้ครับ รุ่นเก่าๆเขาก็มีมาตรฐาน Japan Industrial Standard เหมือนกัน รุ่นใหม่ๆ ก็มีออกมาให้ชมกันเรื่อยๆเลย ของยี่ห้อ Top TOP เนี่ยนะครับ เมื่อกี้พูดถึงโอ้เขามีประแจของ Toyota Motor แล้ว ถามว่าของ Honda เขามีไหม Honda ก็มีประแจนะคาวาซากิก็มีบริษัทผลิต ยานยนต์ในญี่ปุ่นเนี่ยมีเครื่องมือช่างติดตายี่ห้อตัวเอง แต่จะทำเองมีบริษัททำเอง หรือจะ OEM อีกเรื่องหนึ่งอย่าง Toyota เนี่ยเขาให้ KTC ทำให้อย่างที่พี่ยามเล่าไปละ Honda ก็มีทั้งยี่ห้อที่เป็น HM รุ่นใหม่ๆก็เป็นยี่ห้อ Honda เลย ของ HM เนี่ยถ้าเราดูอีกฝั่งหนึ่งนะ ก็จะเป็น RK ปกติ เครื่องมือติดรถถ้าเป็นของ HM หรือของมิโตที่มิซูบิชิทำเนี่ยพี่ยามรู้สึกว่ามันแข็งแรงทนทาน แต่รูปทรงมันอาจจะแบบดูโบราณโบราณไม่ค่อยทันสมัยเหมือนกับที่ยี่ห้อเครื่องมือตรงๆนะ แต่ถ้าเกิดใครเจอสามารถจะซื้อไว้ใช้งานได้เลยครับ ไม่ผิดหวังในความคลาสสิกและก็ประสิทธิภาพของมันอีกยี่ห้อหนึ่งครับ AIGO ทำเครื่องมือช่างดีๆออกมามากมายเลย ถ้าเกิดใครหาซื้อได้นะครับ อันนี้ประสิทธิภาพในการใช้งานวางใจได้เหมือนกัน คลิปนี้ก็เล่าเรื่องเครื่องมือช่างญี่ปุ่นที่พี่ยามประทับใจเพื่อ นักสะสมเครื่องมือช่าง หรือคนที่ต้องการเครื่องมือช่างใช้งาน หาเจอในตลาดมือสอง หาเจอในร้านขายเครื่องมือช่างเก่าๆ เห็นแล้วก็สามารถจะเอามาใช้งานได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ